สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าช่องทิดหนวด V2 Channel ครับผม มื้อนี้มาพ้อกับทิดหนวดอีกแล้วครับ กับเวลา ตอนสายๆแล้วพี่น้อง บ่ได้เบิ่งนาฬิกาครับบางอย่างนี่ ตัดหญ้าพักเซาเมื่อยก็เลย มีโทรศัพท์เข้ามาพี่น้อง เขาว่าเขา สิมาสั่งของ เอ้ยสิมาส่งของที่ทิดหนวดสั่งไว้พี่น้อง ทิดหนวด สั่งเครื่องซักผ้าให้มาดามพี่น้อง แต่มาดามบ่รู้ครับผม เพราะว่า เห็นเพิ่นซักผ้าก็ซักเกือบทุกมื้อพี่น้อง เวลา มันก็สิหมดไปในการซักผ้าครับผมก็เลยสงสารเพิ่นลางเทื่อก็ ซักแปรงผ้าได้3เทื่อ4เทื่อ ลูกให้จั่งซี้ ทิดหนวดก็เลยคิดว่าเครื่องซักผ้าน่าสิช่วยเพิ่นได้ครับ แต่ราคาก็บ่สูงหลายพี่น้อง เป็น ราคาหลัก 2-3 พันนี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่า ถ้าสิซื้อเครื่องแพงๆก็บ่มีเงินพี่น้อง แต่ว่าก็ อดใจบ่ได้สงสารเพิ่นก็เลยจัดให้เพิ่นถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด สำหรับใครที่ติดตามทิดหนวดก็สิรู้ว่าคลิปก่อนก็ เซอร์ไพรส์วันเกิดเพิ่นพี่น้องแล้วก็ คลิปนี้ เป็นเซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดเพิ่นสิให้เพิ่นเป็นคนเซ็นรับครับ เพราะว่าทิดหนวดใส่เป็นชื่อเพิ่นนะพี่น้องแต่ว่าใส่เบอร์ทิดหนวด โอเคครับถ้าไปเบิ่ง หน้าตามาดามตอนได้เครื่องซักผ้าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง เดี๋ยวทิดหนวดเฮ็ดงานก่อนครับผม สวัสดียามตอนเช้าครับพี่น้อง เมื่อวานนี่เครื่องซักผ้ามาค่ำพี่น้อง ก็เลยพากันแกะไว้ว่าสิถ่าย ก็เลยกล้องมันบ่ชัดพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาเครื่องซักผ้าใหม่มาดามนะครับ มื้อนี้สิทำการใช้งานเลยเพิ่นว่า เพิ่นเจ้าของยิ้มเป้ยเป้ย ถูกใจไหม
ก็ดีไม่เหนื่อย
รู้สึกยังไงครับเมื่อคุณได้เครื่องซักผ้าใหม่
โอ้ย รีบไปติดตั้งให้ฉันเลย
โอเคครับพี่น้อง เอามาแล้วก็ต้องเฮ็ดให้เพิ่น เพิ่นสิซัก เป็นแบบสองฝาครับพี่น้อง แบบแยกปั่นครับ เพิ่นมีให้ซ้ายนี่มาพี่น้อง อ่ะพี่น้องเดี๋ยวทิดหนวดสิ ทำการ อันนี้ให้เพื่อนก่อนจัดการให้เพื่อนก่อนเดี๋ยวเอาผาลงแล้วจังสิปั่น ถาเบิ่งนำกันพี่น้อง เกิดปัญหาแล้วครับพี่น้อง น้ำบนไหลครับผม ต่อสายเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยครับเบลเบร คือสิบ่ได้ลองแล้วพี่น้องวันนี้เดี๋ยวต้องรอสักพักพี่น้อง ราคา 3,000 เท่าไหร่นะแม่ ที่เราจ่าย
3,856
3,800 กว่าบาทเนาะครับเนาะ พอได้ใส่พี่น้อง ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดมาดามปีนี้นะครับผม
สั่งซื้อจากลาซาด้า
โฆษณาดีบ่ เดี๋ยวลาซาด้าสีขาว
เอาก็ซื้อจากลาซาด้าจริงๆโปรวันที่
<laughs>
11 เดือน
ของไฮเออร์ 11 11เนาะพี่น้องเพิ่นก็เลยลดให้ครับผมราคามันก็อยู่ที่ ราคาปกติมันอยู่เท่าไหร่นะ ที่ วันนั้นเท่าไหร่วะ
จำไม่ได้แล้วอะ แต่มันก็
มันก็แพงอยู่พี่น้อง 7,000 เนาะ 7-8,000 อยู่เนาะ
ไม่ถึงหรอกแต่ว่ามัน ก็แพงกว่านี้
เอาโอเคพี่น้อง แล้วแต่มันจะกี่จักบาทก็แล้วแต่มันแหละแต่ว่าซื้อมาราคา 3,000 กว่าบาท ลาท่านผู้ชมหน่อยสิ เจ๊ <laughs>
เห็นได้
โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ก็ เพียงซ้ำนี้แหละครับ ของขวัญวันเกิดมาดามพี่น้อง
อย่าว่าของขวัญวันเกิดเถอะ
อะไร
ใช้ทั้งบ้าน
โอ้โหก็ใช้ ก็อยากเหนื่อยเหมือนเดิมไหมล่ะ
ต้องมาพูด
บอกคือบ่พอใจบ่อยากได้ โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ